เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในกันในเกมฟางที่แสนจะธรรมดาเลยนะคะเออเราก็จะมาขี่รถเล่นกัน แต่ว่าไม่ใช่หรอก วันนี้พี่มีภารกิจนะคะคือตามหาวัวที่มันสามารถบินได้ บินแข่งกับไอ้ปลานั่นน่ะคิดว่าเก่งหรือยังไงฮะ คิดว่าบินสูงนักหรือยังไง ฉันสามารถบินสูงได้มากกว่าแกแล้วกันนะ แล้วคอยดูเอาเดี๋ยวก่อนนะ คือรถเกมนี้คือบังคับยากมากบอกเลย คือไม่อยากจะขี่อ่ะโอ้คือทำไมทำทำให้รถมันขี่ยากอย่างนั้นนะไม่เข้าใจเลยอ่ะเออนะฮะโอเค ดูดูดูไอ้เครื่องบินนี้นะ มันสามารถบินบินผ่านไอ้บ้านหลังนี้ได้เห็นไหม มันคือเครื่องบินผีหรือเปล่าไม่รู้ นี่เราจะต้องจ้างพระมาปราบผีเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามหา ไอ้วัวบินได้กัน นี่ ตรงนี้มันจะมีปลาอยู่เรานะฮะ มาเรามาขี่ปลากันก่อนอย่างแรกโอ้ขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ คือขี่ช้ามาก ขี่ขึ้นบนบกได้ไหมเอาดูดิคนตกใจกลัว ช่างมันนะฮะ ไปดีกว่ามา ก่อนจะไปขอกินเนื้อปลามึงหน่อยแล้วกัน เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กดผิดกดผิด โอ้โห กดผิดไม่ได้ตั้งใจจะกดแบบนั้น มาขอฆ่าก่อนเลยกัน ฉันจะกินเนื้อปลาเอาไม่มีเนื้อปลาให้กูกินเลยช่างมัน โอเคนะฮะ เราไปกันดีกว่า เราไปตามหาวัวบินได้อู้ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราจะต้อง อ่า บินผ่านไม่ใช่บินผ่านดิ เดินผ่านรถไฟก่อนนี่เจอแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้วัวมันกำลังพยศเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะกูจะจับบินได้ไหมนะปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เราจะมาบินกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนปึ๊บ ตอนนี้เราสามารถบินได้แล้ว เราจะบินไปไหนดี โอเค ไปทักทายหมีโคอาล่าใจโหดนั่นก่อน คือบางทีแค่แบบว่าสะกิดก้นมันนิดหน่อยอ่ะ มันก็จะมาฆ่าเราให้ตายอ่ะ คือแบบต่อให้เราอ่า วิ่งไปทางไหน คือมันก็จะแบบว่าพ่นลำแสงเลเซอร์มาฆ่าเราให้ได้ คือมันอยากจะฆ่ากูขนาดนั้นเลยหรอไม่เข้าใจ เฮ้ยตรงนี้นะคะ มีม้าลายอยู่ คือม้าลายตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะเว้ยดูดิ ตัวโคตรใหญ่นะฮะ แต่ว่าเรายังไม่อยากไปยุ่งกับมัน เราจะไปเอาปืนในอ่า บนหลังคาไอ้บ้านหลังนั้นนะเออคือมันเป็นบ้านหลังคาญี่ปุ่นหรือบางบ้านบ้านญี่บ้านจีนหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะโอเค เราจะไปตามหากันโหดูปลาตัวนั้นดิตอนนี้นะฮะเราบินสูงกว่ามันแล้ว แล้วเราก็บินสูงกว่าไอ้เครื่องบินผีนั่นอะคอยดูมันนะมันจะบินผ่านอ่ะเห็นปะเห็นไหมมันขี่เครื่องบินผ่านบ้านไปเลยมันคือเครื่องบินผีหรือเปล่าวะชิบหายเฮ้ยน่ากลัวขนลุกขนกืนนะมึงเออมาเราจะมาเอาอ่าปืนอันนี้กันนะฮะโอเคจอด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 เออเรียบร้อยมาเราได้ปืนมาแล้วนี่เป็นยังไงเรายิงปลาได้ไหมเนี่ยยิงมันปิ้วปิ้วปิ้วโดดอ้าวชิบหายแล้วโอ้ไม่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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมานี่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 อุ้ยมันมาแล้วชิบหายแล้วอุ้ยกูไปสะกิดกูไปสะกิดบ้านวิ่ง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 โอ้โหกูไม่น่าเลยกูขอโทษไม่ได้ตั้งใจปืนมาลั่นโอ้ยโอ้โห ชิบหาย มันตามตูดกูมาติดๆเลยนะน่าโอ้โหดูดิอะดูดิอะอะมันเกลียดกูขนาดนั้นเลยเหรอดูดิอะมันยังไม่หยุดขย้ำเลยอย่าเอาชิบหายแล้ว โอ้โห ทำไมวะทำไมวะสัตว์ สัตว์ที่มันตัวใหญ่หน่อยๆสะกิดไม่ได้เลยเหรอ มึงจะเอาให้กูให้ตายไปเลยหรือไงวะ โอ้โหอะดูวัวตัวนั้น วัวตัวนั้นพี่เคยฆ่านะฮะ มันยังก็มันก็ยังไม่ทำอะไรพี่อะคือมันเป็นวัวที่แสนดีมากๆนะฮะ เฮ้ยโยสวัสดี สวัสดี นายสบายดีหรือเปล่า สบายดี เออ มันเป็นวัวที่เป็นมิตรมากๆเลยนะฮะ ต่อให้เราไปเตะตูดมันขนาดไหน มันก็ไม่โกรธนะฮะ เออ เราก็จะเก็บมันเอาไว้นะฮะ มันเป็นวัวเพื่อนที่แสนดี ฮัลโหล นายมาเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ปะสงสัยลูกน้องเก่าเรามันจะตายห่าไปแล้วนะฮะ เพราะว่าโดนไอ้ปลา ไอ้ปลาโง่นั่นน่ะ เอ้ย มันใจร้ายไม่จะพูดถึงมันนะฮะ โอเค เราจะไปทำอะไรกันต่อเฮ้ยรถกระบะ รถกระบะซิ่งโอ้ยขอขี่หน่อยละกันเดี๋ยวก่อนนะ วิ่งตามไม่ทันว่ะอู้นายขอขี่หน่อยละกัน ปึ๊บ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 มึงจะวิ่งไปไหน จะไปไหน นี่ เอาชิบหายแล้ว รถพัง เอาโอ้โห แล้วมึงไปวิ่งชนให้รถพังอีก โอ้โห มา เราจะมาขี่รถกระบะซิ่งกันนะฮะ แต่ว่ารถคันนี้มันไม่ได้แต่งอะเดเออทำไงดี ชน เอาชนชนเอา เอา เอา เอาเพื่อนกูหาย เอ้า เพื่อนอ่อนอยู่นี่ นึกว่าเพื่อนบินได้ โอ้ ตกใจหมดเลยอะ เอาติดเฉยเลยนะฮะ ติดติดติด โอ้โห รถ รถเกมนี้คือมันมัน คือมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะบังคับยากมากนะฮะเกมนี้ เออ คือไม่เข้าใจเลยอะ โอ๊ย เอาเพื่อนทำอะไรอะชนเพื่อนได้ไหมไม่ได้ เราไปอ่า เยี่ยมเพื่อนถามสารทุกข์ถูกสิบเออสารทุกข์ถูกดิบเออ พูดชัดแล้ว โอเค เพื่อนเป็นยังไงบ้าง ขี่ชนได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวก่อนขี่ได้ดิ แต่ว่าเรา เอา ฮะ อ้าว เพื่อนเปลี่ยนเป็นวัวกระทิงเฉยเลยย่าเอางงไปเลยดิ งงแดกไปเลยกู เออ นะฮะ เอาแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ